อ้าวนึกว่าจะเต้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนมาเร็ว มาอยู่ตรงหน้าเวทีกันเร็วมาฟังสิ่งที่พวกเรากำลังจะพูด
น้องเหนียว
มาเร็วทุกคน
เย่ อย่าเพิ่งหลับกันนะคะ
พร้อมพร้อมไหม
โอเค
พร้อมค่ะ
พร้อมอีกสักทีเนี่ย
สวัสดีค่ะพวกเรา Peach You
พี ชยู ค่ะ
อ่ะเริ่มตรงนี้กันก็ได้สวัสดีค่ะสตางค์ค่ะ
สวัสดีค่ะแอนโกะค่ะ สวัสดีค่ะตุ๊กติ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะแอนจี้ค่ะ สวัสดีค่ะไมค์ค่ะ สวัสดีค่ะไมมินค่ะ
สวัสดีค่ะเอยค่ะ
สวัสดีค่ะสมัยค่ะ สวัสดีค่ะเฟิร์สค่ะ
สวัสดีค่ะ มิยูค่ะ
สวัสดีค่ะ จินจินค่ะ
วันนี้เรามีอะไร
ก็ เราจะมาพูดคุย
ขอคิวค่ะ ก็
ขอคิวใหม่
ขอแนะนำวงอีกทีนะคะ พวกเราคือวง Peach You ค่ะ เป็นลูกสาวเจ้าของสวนพีชที่จะมอบคำดีๆบนโลกเนี่ยทุกคำเลย มอบเป็นคำว่า I Peach You นั่นเอง ส่วนสไตล์ของเรานะคะเป็นสไตล์หวานซ่อนเปรี้ยวแล้วก็ซนนิดๆเหมือนอะไรคะ
ค่ะ อ่า
เหมือนอะไรคะ เหมือนลูกพีชนั่นเอง
อ่า
ค่ะ
ใช่ แล้วก็เพลงแรกของเรานะคะ ที่ปล่อยออกมาแล้วนะคะ ก็คือเพลง I Peach You ก็คือคำว่า peach เนี่ยไม่ว่าจะเป็นความหมายใดๆในโลกเนี่ย มันล้วนแต่เป็นความหมายที่ดี เราก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกคน เราก็เลยตั้งชื่อเพลงว่า I Peach You ค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะ รู้จักพวกเราทุกคนกันไปแล้ว รู้จักวงของเราไปแล้ว แล้วก็รู้จักเพลงของเราไปแล้วด้วยค่ะ ต่อไปเนี่ยอยากรู้ไหมคะว่า center และตำแหน่งแต่ละตำแหน่งของเพลงใหม่ของพวกเราเนี่ยจะเป็นใครกันบ้าง
อยาก
อยากรู้ไหมคะอยากรู้ไหมคะ
รู้ค่ะ
อยากค่ะ
อยากรู้ไหมคะ
เสียงดังๆอีก
ขอดังกว่านี้ได้ไหมคะ
โอ้เบามากเลยงั้นขออีกทีได้ไหมคะ อยากรู้หรือยังคะ อ่ะชื่นใจมานิด
ชื่นใจขึ้นมานิด
เดี๋ยว
อ่ะ
โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว สตาร์ท
ไปดูกันเลยค่ะ
เย้ค่ะ อุ้ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะ
ว่าเธอไม่แน่ใจฉันก็ไม่แน่ใจเพราะรู้สึกหวั่นไหวเจอหน้าเธอ
อุ้ยใช่ เอาเต้นดีกว่า
ขึ้นมาทันไรใจเปลี่ยนไปตอนไหนก็ไม่รู้
spoil ท่าเต้น
รู้ตัวไหม และแม้ว่าจะแค่ ฉันทนไม่ไหว วันนี้
สวย
I need you
หัวจุกจัง
ขอแค่เพียงโอ้นิดเดียว
โอ้มีแดนมีแดน
นี่ไง
คนลุกคนลุก center ของเรา
ปังมากพศ
โอ้
โอ้ ตื่นเต้นอ่ะ
เย้
ต้องมาตรงกลางเลยค่ะพรีเซนเตอร์
เชิญเลยค่ะ center เชิญตรงกลางเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะกับความรู้สึกที่เราได้เป็น center คนแรก
ไม่จ่อ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องอย่าร้องอย่าร้อง
ไม่จ่อไม่จ่อ คุณรู้สึกยังไงครับ
สัมภาษณ์เหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะรู้สึกอย่างไรคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ก็คิดว่าเราก็เป็นคนคนหนึ่งในวงที่แบบว่าก็มีความพยายามเหมือนกับเพื่อนๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าก็ดีใจที่แบบว่าพี่เฮนแล้วก็ผู้บริหารอะไรเงี้ยเห็นในความพยายามของเราอะไรเงี้ย เพราะว่าพี่เฮนอะเคยพูดตลอดไม่ว่าแบบว่า เหมือนเวลาที่แบบวงเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาโดนเลือกไปทำอะไรแต่ละงานในแต่ละงานอะไรเงี้ย คนที่ไม่โดนเลือกหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็จะมี feel แบบน้อยอกน้อยใจนิดนึงอะไรเงี้ยแต่พี่เฮนเขาก็จะพูดเสมอว่าแบบเขาเห็นความพยายามของทุกคน แล้วก็ดีใจที่พี่เฮนเห็นว่าพยายามเหมือนกันค่ะ
เอ๊เอา
โอ้
ตาไหลแล้วเนี่ย
สุดยอดไปเลยค่ะ
ซึ้งเนาะ
ซึ้งซึ้งซึ้ง
เราประกาศ center เพลงไปแล้วเนี่ย มีเพลงออกมาแล้วเนี่ย แต่ว่าเรายังไม่มีมิวสิกวิดีโอค่ะ แต่
อยากดูไหมคะ อยากดูกันไหม
อยาก
รอไปก่อนนะคะ เพราะเรากำลังจะไปถ่ายทำกัน
เราไปถ่ายทำกันที่ไหนนะ
โอ๊ย
เราจะไปถ่ายที่ ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ค่ะ
ความลับ
ลับความลับ
บอกเลยบอกแค่นี้เลย
มาหนึ่งแล้ว
บอกแค่นี้เลยว่ายิ่งใหญ่อลังการ ต้องทุกคนรอดูนะคะ ไม่นานเกินรอค่ะสัก1 เดือน
ประมาณปลายมกราต้นพฤษภาค่ะ
เดี๋ยวไปมกรา
ไม่ได้ไปเมษา
มกราผ่านมาแล้ว
มกราคมภามีนา
มาเลยเดี๋ยวติดด้วยกันเลย
หนูจำเดือนไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะสตาร์ทใหม่
ปลายเดือนเมษาต้นเดือนพฤษภาค่ะ
รอดูกันนะคะ ผลพวงแห่งความพยายามของพวกเราที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยทุกคนเลยค่อนข้างที่จะแบบว่าพยายามและตั้งใจกับซิงเกิลนี้มากๆ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้แบบว่าประทับใจดีใจที่แล้วก็ภูมิใจที่แบบว่าได้ตามพวกเราเนาะพวกเราจะเต็มที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนสามารถรอดู MV ของพวกเราได้ที่ช่อง YouTube ของพวกเรานะคะ ชื่อว่า ZenQ Official ค่ะ แล้วก็ Facebook Page ของพวกเราชื่อว่า Peach You นะคะ แล้วก็ Instagram Peach You Official ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็กดติดตามกันก่อนได้เลยนะคะ มีรายการทรมานนะคะ
ใช่
สามารถเข้าไป
มีใครดูทรมานแล้วบ้างคะตรงนี้
มีใครดูแล้วบ้างยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
แค่นี้เองเหรอคะ
สนุกไหมคะ
แค่นี้เองเหรอ
ดูแล้วก็ดูอีกได้นะคะทุกคน
ผมดูหรือว่าผมไม่ได้ดู
คือใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยบอกเลยว่าพลาดมากต้องรีบกลับไปดูเลยนะคะ เพราะว่ามันทรมานจริงๆ
มันเป็นศึกสายเลือดค่ะ
ใช่ค่ะ
เลือดเอง
แล้วก็เหมือนว่ารายการทรมานเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นพวกเราเนี่ยในมุมที่แบบว่าเราอยู่กันยังไงใช่แบบว่าจริงๆแล้วเราเป็นยังไงเพราะว่ามัน
ก็จะได้เห็นมุมที่ลึกเข้าไปอีกค่ะ
ใช่ค่ะ
ลึกกว่านี้ไม่ได้ตัวตนเราหรือเปล่า ตัวตนที่แท้จริงเราหรือเปล่าคะ
ใช่ เราจะมาตีกันให้ทุกคนดู
ใช่สรุปก็น่ารักเรียบร้อยเหมือนเดิมทั้งหน้ากล้องและหลังกล้อง
ก็ยังไงก็ฝากรายการทรมานของพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่กุ้งพี่ป้อมแล้วก็ทีมงาน Idol Exchange ทุกคนนะคะที่ดูแลพวกเรามาอย่างดีโดยตลอดเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่มาหาเราทุกครั้งเลยแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เราตลอดเลยเนาะ
ใช่
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกการ support นะสำหรับวันนี้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
วันนี้มา spoil หนังโรงใหญ่